มาถึงที่ปิกนิกแล้วจ้า มาจ้ะ มามา โอ้ พี่รอน พี่มาร์ค น้องสุวรรณา อืม มีไก่ มีส้มตำ อันนี้ อันนี้เผ็ดจัดจ้านจ้า อันนี้ไม่เผ็ด ขนมจีน กุ้ง มีปลาแซลมอน ข้าวเหนียวดอกอัญชัน มาจ้ะ มา มา มาทานด้วยกัน สวัสดีจ้า มาจ้ะ มาทานด้วยกัน ลองไก่ โอ้ เปื่อยดีจังเลย อืม อร่อยจัง อืม
Yeah.
ร้อนนะ ส้มตำ
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
ดูบรรยากาศปิกนิกสิจ้าเพื่อนๆ ฝนตก คนก็เข้ามา ดูสิ ปิกนิกของเรา คนก็เข้ามา มองกัน ฝนตก แย่เลยจ้ะ หลังจากฝนหาย เพื่อนก็หายจ้า แต่เสียงดนตรียังมีอยู่ เขามีงานจ้ะที่เพีย ที่ใกล้ๆร้านของน้องทัศนีเขามี งานร้องเพลงจ้ะ ไม่ใช่ร้องเพลง โทษที เอ่อ ดนตรีจ้ะ อันนี้กำลังเล่นอยู่ก็สดนะจ๊ะ เพื่อนหายตอมเลยจ้ะ ฝนตก ส้มตำก็ยังกินได้เรื่อยๆ ดูสิฝนสาดเปียกหมดเลยจ้ะ โต๊ะ ก็ก็ดีจ้ะชีวิตมีรสชาติดี แต่เครื่องดื่มผลไม้อาหารยังกินได้เรื่อยๆนะจ๊ะ มาจ้าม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 า กินอีกรอบที่สองจ้ะเพื่อนๆ มาชมข้างหลังร้านของน้องทัศนีกันนะจ๊ะ น้ำทะเล ลงเยอะเลยจ้าดูสิ ไปหาหอยแครงได้เยอะเลยจ้ะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไป ไม่ไป เสียงดนตรีก็ยังเล่นอยู่จ้า แต่ม้าหมุนเริ่มแล้วหยุดแล้ว หลังจากฝนหาย ร้านน้องทัศนีก็ขาย อาหารไทยเยี่ยมเลยจ้ะคนรอคิว กินส้มตำ ยังไม่หมด ก็เลยต้องลุกขึ้นไปทำอาหารจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า